อ้าวหาย เต็งเน่งเน่ง เพชรค่ะ
เดี๋ยวระวังเสี้ยนตำนะลูก
<laughs> นั่งจนเลี่ยมแล้วเนาะ
นั่งจนเลี่ยมแล้วล่ะ
โอ้เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะมันไม่ใช่มอไซค์แล้วนี่ <laughs> เหตุเป็นมอเตอร์ไซค์เลย
อันนี้เรียกอะไรลูก
ไม่ใช่มอไซค์
เรียกอะไร เกวียน เพชรเกวียน เกวียน
นั่นนั่นกระรอกกระรอกวายอยู่คือยังเห็นกระรอกนี่ บุ้ยเมียไปแล้วเนี่ย
เสี้ยนจะตำ
ไหนใครขับรถขับรถยังไง อาดข้าขับรถนะอาด ย่า เอาได้แล้วเนาะ
อันนี้น้องเพชรป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้น้องเพชร ไปเร็วบาทนี้
ได้แท้ได้หลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดเอาขึ้น
อ๋อ
โอเคอ่ะนั่งลง
กินข้าวก่อนนะมาหรือยังสักทีหรือยังนี่
ก็มาแต่ก็แม่แต่ตอนนั้นเด็ ที่ห้องมากับของขวัญกับแม่รัดเด็ เย็บแจนเขียนพลอยหน่อยไหม
ใจคอยเข็นเกียนพี่น้องเอ้ยมาไม่เท้า เท้าเอ้ยคนละทางตีหน่อยแรงนะคะตีหน่อยแรง มา จับตรงนั้นหน่อย พี่โดดเหรอ ย่ามาเข็นหน่อยเขาว่า
ย่าคนละฝั่งเร็วนี่
ย่ามาเข็นหน่อยเขาหู้เลยจังไหนว่าเขียนต้องเข็นเอา ไว้จะมาเงินแค่บัตร เอามาเบิ่งชูกำลังดูเขาที่เอาร้านไปได้บ่ น้องนกรู้สิกินบ่ เป๋าให้ร้านถือ บ่หวั่นใจได้ละเอาจับไปดิ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะจะเป็นเรื่อง
<laughs> ชอบไหมคะชอบไหม
เป็นเรื่อง โอ้ยเป็นไหนวะ
โอ้พี่เพชรพี่เพชรไม่ยืนลูกไม่ยืน
ไปบ่คุณเพชร ทอดไปแล้ว ทอดซับสูง
เนี่ย อ่ะไปไปนี่ ถึงแล้ว
ตำข้าวเกรียบกันไป อู้ ยังไงตำให้เบิ่ง
มาถึงแล้วค่ะเชิญค่ะ เชิญลงรถค่ะเชิญลงเกวียนค่ะ ฮึบลมขึ้นจังเป็นอันอันโลกาเนี่ยเขาไม่ไหวเนอะ
ปง ปง ปง
เออพ่อ
ตึงปง เสียงโคกมามาย้านแหละ
จ้า
เก่งมากเก่งมากเห็นว่าเขาบอก
เบิ่งรู้ป่ะดิ
เอาสตรอรี่ ฟาดเด็ดๆได้เลยไม่หรอก ที่คบกันมาเพิ่งเห็น
เอา เอาเอา
ไหนงูอยู่ไหน
ว้าวโอ้ยอยากกระโดดมันเป็นไงลูก
ใส เห็นงูไหมพะนาเราก็เลี้ยวขึ้นทั้งต้นไม้ไหมงูอยู่ใส่สันนี่
กล้อง
ตาม
กล้องยังไงกูแจ้งแต่
หนึ่งสอง ปัง ปัง เอาสักการะสักการะลูกแขน
สวนนันทนาค่ะ
ตาไป เดี๋ยวอะไร
แต่สลันนี่หมายถึงว่า
สักกะลั่นคือหยังอ่ะ
ตามเร็วนะ
โอ้ยตามเร็วจะได้เจ้าก็บอกเพชร
ทุกคนทุกคนมาเป็นไม้ให้หน่อยอ่ะอ่ะน้องเพชรอ่ะจับมือหน่อยอ่ะน้องเพชรอยู่ตรงนี้นะน้องเพชรอยู่ตรงนี้อ่ะพี่พลอยอยู่ตรงนี้มา มาเอาทุกคนฟังนะทุกคนเตรียมตัว อ้าวไม่ไม่ยายทำเองเอาทุกคนให้เป็นไม้ให้ยาย
ทางหนึ่งยกอะ แม่มันคือดีดออกแม่ไม่คือดีดออก
ต้องดีเด้ถ้าเป็นตำเขาเปียกที่เลี้ยงต้องต้องเด่นออกเด้
บอก
ไว้ไว้พร้อม
โอ้
คู่ออกกันหมดแล้วนะ แม่แม่พ่อละ
ไว้พร้อมเด้
แม่บอกพกที่ให้
โมเมนอย่างนี้อุปกรณ์มันเก่าคักแล้ว
มันมันต้องเป็นเสียงจังซี่ขันต่ำครบของ
พูดอ่ะพูดอ่ะ ทิดเพชรอะ
ตา เอาให้หน่อย นิ่งเอาเหยียบเหมือนยายเลย
ฮึบ ฮึบ
พูดมดจะออกไปด้วยเอาพี่พลอยทำเหมือนยายสิ เอาเหยียบเหยียบเหมือนยายจริง
ขึ้นมาตัวก็ยังบ่เดียง
เหยียบเหยียบเหยียบขาเดียวขาเดียว เออเออเออ ออกวะเอาเหยียบไปกันสองคนไปกันสองคน โอ้โหลม
โอ้ โอ้ overacting มากเลยไปเราไป
ฐานมาฐาน ตักกะลันตักตักตักกะลันตักตัก
เข้าบ้านดีกว่า
บ้าน บ้าน